วันนี้ครับเรามาเช่ารถกันที่สนามบินโอแฮร์นะครับ โดยจุดที่ให้เช่ารถเนี่ยเขาจะเป็นตึกอาคารแยกออกมาจากสนามบินเลย แต่สามารถเดินทางไปมาโดยรถบัสที่เขาวิ่งรับส่งคนได้นะครับ สะดวกมาก สำหรับผมญาติมาส่งครับ เพราะญาติทำงานสนามบินอยู่แล้วก็มาส่งเราไว้ เราก็มารับรถครับ เพื่อที่จะเดินทาง ข้ามรัฐ หก รัฐไปยังเมืองต่างๆนะครับ สำหรับที่เช่ารถก็ สวยงามหรูหรานะครับเป็น โถงใหญ่ๆ แล้วก็มี ยี่ห้อเช่ารถยี่ห้อต่างๆเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์เรียงกันไปสุดลูกหูลูกตานะครับ ก็สำหรับของเราเนี่ยเลือกใช้บริการ เอวิส ครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย จอง Toyota Corolla ไว้ แต่ด้วยความโชคดีครับ คุยไปคุยมาเขาบอก เฮ้ย ยูเอา Prius ไปแล้วกัน เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันดี ผมก็อ้าวโอเค Prius ก็ได้ซึ่งจริงๆ ค่าเช่า Prius จะแพงกว่าพอสมควร อ่า พอคุยเสร็จปุ๊บก็ได้ใบนี้มาครับ ใบก็จะบอกผังว่า เฮ้ย รถเราอยู่ที่ไหน เราก็เดินขึ้นไปข้างบนครับ ชั้นบนเนี่ยเขาจะเป็น ที่จอดรถครับ ของยี่ห้อต่างๆ จอดรวมกันเลยนะครับ แต่ว่า เขาก็จะมีเบอร์บอกนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นสมาชิกของค่ายนั้นๆเนี่ย เขาก็จะมีชื่อขึ้นบอร์ดเลย แล้วก็มีเบอร์บอกให้เห็นเด่นชัดนะฮะ ง่ายดายหน่อย คราวนี้นะครับ เราก็เข้าประตูไปแล้วก็มองหาที่จอดรถของเรา ซึ่งเขาจะเรียงเป็นตัวหนังสือ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไปเรื่อยๆ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 เลยนะครับ เราก็ดูว่า อ่ะ ของเราอยู่ไหน แล้วเราก็เดินไปครับ สำหรับบรรยากาศที่จอดรถนะฮะ มัน เหมือนอยู่ในห้างเลย แต่ว่านี่มันไม่ใช่รถคนมาห้าง มันคือรถเช่าล้วนๆครับ เยอะมากๆนะครับ ดูดิครับ มีตั้งแต่รถแบบ อีโคคาร์ ไปจนถึงรถหรูหรา ไปจนถึงรถสปอร์ต ไปจนถึงรถตู้ รถ truck รถอะไรมีหมดนะครับ อยากจะเช่ารถอะไรเนี่ย เนรมิตได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจของเรา แต่พอไปที่หน้างานจะได้อะไรก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีครับ อย่างผมโชคดีได้อัปเกรดนะครับ ก็จะได้ Prius มา ซึ่งก็เออดีเหมือนกัน เพราะเมืองไทยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็ได้มาใช้รุ่นล่าสุด ปีล่าสุดก็เออดีเหมือนกันนะครับ เดินไปไกลเจอแล้วครับ รถผมนะฮะ ได้ Prius สีขาวมานะครับ ก็ เป็นทะเบียนมิชิแกนนะฮะ สำหรับมิชิแกนก็ไม่ต้องมีทะเบียนด้านหน้า มีแต่ด้านหลังก็พอเพียง ข้างในประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไง ก็ ใช้มาเนี่ยก็ ชอบใจครับ รุ่นที่ได้มาเป็นรุ่น base model ครับ จอเจอยังเป็นแบบจอที่ไม่ได้หรูหราหมาเห่า แต่ว่าเขาให้อุปกรณ์ป้องกัน อุปกรณ์ความปลอดภัยมาเนี่ยครบถ้วนนะครับ แล้วก็ใช้ได้ครับ ใช้ดีเป็นรถที่ ไม่ ไม่มีความมึนงงในการใช้นะครับ เกียร์อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ กระปุกเกียร์เขาจะเข้าแบบ ไม่เหมือนที่รถที่ใช้ที่เมืองไทย มี Cruise Control ครับ เนี่ยครับเกียร์เป็นแบบนี้นะฮะก็ถ่ายมาแบบไวๆนะครับ แล้วก็มารีวิวแบบ พ่อบ้านขับรถเป็นอย่างเดียวนะฮะก็หวังว่าคงพอไหวนะครับ
ครับสำหรับ Prius นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อเมริกาเนี่ยก็ มีระบบที่ผมชอบเนี่ยก็คือ ที่ เวลาเราออกนอกเลนเนี่ยมันจะดึงกลับมานะฮะไม่ให้เราออกนอกลู่นอกทาง และคราวนี้ พอใช้ระบบ Cruise Control ไปด้วยเนี่ย มันก็จะเปิดคู่กับไอ้ระบบไอ้เนี่ยนะครับ ไปไปมาๆเนี่ยทำให้เราปล่อยเท้าแล้วเราก็ปล่อยมือได้ด้วย แต่ว่าระบบเขาเนี่ยจะไม่ให้ปล่อยมือหรอกครับ แต่ว่าผมก็ลองปล่อยดู มันก็เลี้ยวไปตามทางนะเรื่อยๆ แต่ก็จะมีการเตือนตลอดว่าให้เอามือจับพวงมาลัยนะ
พอดีรถนี้เขามีระบบขับเองนะครับ ก็เลยลองให้เขาขับเองดูหน่อยนะ นี่ผมก็จะ ดูนะครับว่าเราขับเอง พยายามอยู่ในเลนนะก็ไม่ ก็พยายามไม่ให้รถ ออกไปไหน ในเลนต่อไป
แต่ถ้าไม่จับมันก็เลี้ยวของมันไปนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรมากมายก็เปลี่ยนมาขับเอง ก็เรียกว่าเป็นระบบที่ ที่ดีครับ ผมค่อนข้างชอบ แต่ว่าก็ยังไม่ไว้ใจที่จะใช้มันนะฮะเพราะว่าไม่ได้ศึกษาอะไรเลย แค่ลองเปิดแล้วมันเออมันทำงานไว้พวงมาลัยมันหมุนเหมือนเอง ก็เลยลองใช้ดูนะประมาณนั้น ก็ตอนนี้ก็กำลังขับไปคืนแล้วครับ ใช้มา สอง อาทิตย์นะฮะระยะทางน่าจะประมาณ สองพัน ไมล์นะฮะโดยประมาณ ขับจาก ชิคาโกไปนิวยอร์กแล้วก็ระหว่างทางเนี่ย ก็ไปนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่อะไรเต็มไปหมดเลยครับนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งตรงๆ ก็จะมีแวะนู่นแวะนี่ตลอดทาง ก็เรียกว่าเป็นรถที่ใช้ดีครับ แต่ว่าถ้าเลือก ผมจะเลือกขับในเมืองนะฮะผมจะไม่เลือกที่จะเอาไป ข้ามรัฐหรือออกไปต่างจังหวัด เพราะ เรื่องช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างยังไม่ค่อยนิ่มนวลเท่าไหร่ในความรู้สึกของผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ รีวิวตามภาษา คนทั่วไปเลยที่ไม่ใช่เซียนรถนะฮะแต่ว่าได้มาใช้ แล้วก็เห็นเมืองไทยไม่มีก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ใช้ดีครับ สำหรับ base model นะครับ ได้อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยมาเต็มที่เลยนะครับ
เอาละครับ คราวนี้ตั้งแต่ episode ต่อไปเราจะเป็น road trip แล้วนะครับ ไปกันหลายที่หลายแห่งก็ ลองติดตามกันไปเรื่อยๆครับ แล้วเจอกัน episode หน้าครับ